สวัสดีคุณพี่สุทัศน์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมต่อโต้งนะครับ
ครับ
สมชายเชียงมงคลทีมงาน Customer Service จากบริษัท Fasicare นะครับ ก็มาประกอบเตียงรุ่น เอฟ บี สองศูนย์สาม เป็นสามไกไฟฟ้าราวปีกนกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตคุณพี่สอบถามเล็กๆน้อยๆนะครับผม
ครับ ครับครับ
หลังจากเห็นสินค้านะครับ ตัวจริงกับในเว็บคุณพี่ว่าแตกต่างกันไหมครับ
อ๋อสวยตัวจริงสวยครับ
ครับ แล้วก็แล้ว อืม คุณพี่คิดว่าเหมาะ
เหมาะ
ตรงกับความต้องการของคุณพี่ไหมครับ
เหมาะเลยครับเหมาะเพราะว่ามันปรับได้ทั้งหัวท้ายแล้วดีที่สุดก็ไอ้ตรงปรับสูงต่ำได้ตรงเนี้ย
อืม ครับผม
เพราะมันสามารถปรับระดับได้ตามความต้องการเลย
ครับ อ่า มีปัจจัยอะไรที่เลือกซื้อจากสินค้าจากบริษัท Fasicare ครับ
ก็เห็นจากเว็บ
ครับผม
แล้วก็เห็นจาก Facebook น้องเขาแนะนำมาก็ดูเข้าไปในรายละเอียดทั้งสองอย่าง
ครับ ครับผม
ดีดีครับ
แล้วถ้ามีคนรู้จักครับ
อ๋อได้ได้ได้ถ้าถ้าใช้แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงผมก็แนะนำได้ได้ถูกอะว่าเออมันโอเคใช้ฟังก์ชันอะไรเนี่ยเหมาะสม
จากสินค้าจากคุณ ครับผม แล้วการ ส่งถึงที่ประกอบแล้วก็สาธิตวิธีการใช้งานคุณพี่รู้สึกยังไงครับ กับบริษัทครับผม
โอ้ดีเยี่ยมเยี่ยมเร็วเร็วดีครับ
ครับผม
อืมดีครับ
แล้ว คุณพี่มีอะไรแนะนำทางบริษัทไหมครับ
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
ครับ
ก็คืออัปเดตลง Facebook เยอะๆดีแนะนำตรงนี้แหละ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าลูกค้าเขาจะได้เห็นหลายๆรุ่น
ครับผม
แล้วเขาจะได้รู้ว่ารุ่นไหนอะจะเหมาะสมกับเขาได้
ครับผม
เขาจะได้ตัดสินใจให้ได้ถูก
ครับผม
ดีจะดีตรงนี้ครับ
ครับผม อ่า ต้องขอบคุณคุณพี่สุทัศน์มากๆครับผมที่เสียสละเวลาในการสัมภาษณ์นะครับ
ครับขอบคุณครับ ไม่เป็น
ไอ้นึกถึงอุปกรณ์การแพทย์นึกถึง Fasicare นะครับผม อ่า เรามีการติดตั้งพร้อมสาธิตวิธีการใช้งานท่านถึงบ้านนะครับ อ่า มีปัญหาเตียงมีปัญหาก็สามารถโทรไปหาที่บริษัท เราก็จะมีทีมงานมา service ท่านนะครับผม อะไหล่เรามีทุกชิ้นนะครับ ซื้อไปไม่ต้องกังวลปัญหาว่าต้องไปหาซื้ออะไหล่ที่จะมาซ่อมเตียงตัวเองนะครับ ก็เรา service ท่านตลอดเวลาครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ